เดนิเอลหลุดบ่อย ลมสกรีนลงมินตานะ 4 ตัว
สี่ตัวเลย
หาปืนก่อนจะถอนตัว สู้ไม่ได้4 ตัวเลย
อ่อนมา
ลงมาโดนเบียดซะงั้น เอ้า ทำไมมันมีแต่ล่มวะ คนไปไหน
มีรอยไปตรงท่าเรืออีกตัวหนึ่ง
มาเรื่อยๆตัวหนึ่ง ปัด
นี่แน่ นี่แน่ ลงมาเอ้ย เราวิ่งมานู่น
คอยดูชื่อไอ้ลมสกรีนมันจะขึ้นอะไร เอา เดนิเอลเป็นไรอะ
แดเนียล
เอาค้าง
ไม่ได้หลุดเหรอหรือว่าค้าง แดเนียล
ทำของอยู่
ไม่ได้ยิงเหรอ
แสดงว่ามันฟาร์มของอยู่ ไม่เห็นมันยิงบอทอ่ะ เนี่ยเดนิเอลพยายามจะเข้าเกมเดนิเอลหลุดหรือเปล่า ยังไง
ทำไมผมยิงหมวกมันแล้วมันไม่ตาย
ยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
ทำไมยิงหมวกมาแล้วมันไม่ตาย หมวกกระเด็นเฉย งงเลย
อยู่ในเมืองนะ
มันพยายามยิงบอทอยู่ด้วย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมีตัวหนึ่ง ตายบอท
อ้าวคนหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นหมดวะ
เดี๋ยวนี้ออกมานู่นนู่นนู่น โอ้บอทตอนนั้นเป็นบอท
โอ้อึดจังเลย โดน4 นัดกว่าจะตาย
บอทแม่งอึดทุกวันเนี้ย
เดี๋ยวนี้ทำอึดจังเลย
หรือไม่ก็เป็นในตัวเดียวอ่ะ ชื่อยังไม่เห็นขึ้นใน64ยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่เห็น
4 โอ้โห
เดี๋ยวผมดูประวัติแป๊บ
ยิง ผมเห็น
ดูประวัติก่อนไอ้64ตายยัง ปีศาจฆ่าไปแล้วมั้ง
ยัง ไม่รู้ฆ่าใครไม่รู้
เอ้ามันฆ่าตัวเองตายไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้64
ตาย
มันฆ่าตัวเอง
คนมันกำลังเล็งเดเนียลอยู่เลย ในตัวที่ผมยิงตัวสุดท้ายเนี่ย โหเก็บของมาอย่างเพียบเลยบ้านนี้
โหก็ ไปไกลขนาดนี้มีตัวไปด้วยเหรอเนี่ย
มีพี่มีคนด้วยอยู่โรงฟาร์ม
เออว่าคนนั่นแหละที่ไปฟาร์มกับไอ้ท่าเรือเนี่ย
อ๋อ เวลารีบๆหยิบของหยิบยากจังเลย ไหนก็อยู่ โอ้ยไอ้บอทบ้า เกลียดมากเลย วิ่งแล้วมันชอบหัก ยิงเผื่อแล้วมันชอบหักหนี
มีตัวเคาะสามชาอยู่แถวแถวพี่ บ้านนี้นะเคาะสามชา มันยิงปืนเล่น
ใครวะ ไม่ใช่พวกนี่หว่า
เฮ้ย
บอทหรือเปล่านี่
แมว เออ
อยู่ไหนวะ ซิกก็ยังดี
ในน้ำเหมือนมีใครมากางมองว่ะ
มีบอทยิง
ฝั่งเราไม่เงี้ย
บอทยิงหลังเราเมื่อกี้ ไม่ถึงไง
มาทางไหนนะ
เอาพี่
ผมกดแป๊บนึงนะ
อ่ะ
เอาไม่ขาย
หาอะไรหาย
แม็ก
อ๋อแม็กนี่
ไหนนั่นแหละ
แม็กสไนสไนใช้แม็กเหรอ
เก็บเลยผมไม่ได้ใช้ เอาไอ้ในเคาะต้องใช้ผมไม่ได้ใช้หรอก
อ๋อ
โอ้กระสุนไป7 นัด
บอทยังวิ่งอยู่เต็ม
โอ้
บอทยัง
ช่างแม่งเถอะปล่อยให้มันตายวง ไม่อยู่เฉยเลย
บอทยังอยู่ตรงต้นนั้นนะพี่ตา
โอ้ติดบั๊ก
โผล่มาสิ
มันไม่โผล่สักที
ตรงตัวริมน้ำก็มี
สองตัว
โอ้ยวิ่งลงทำไมทำไม โดนหมด
โอ้ติดบั๊กโอ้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 อะไรเนี่ย
ใครยิงหลังผมวะ
บอด
ปะ
มารวมตัวกันได้แล้วมันมีสายเติมนะ
บอทบอทบอท
ไอ้ดอกมันร่วงแถวเนี้ย
เดี๋ยวผม
เอากระสุนเหรอ เก็บมาเผื่อผมด้วยเก็บมาเยอะ
โอ้ยิงนู่นเลย โอ้บอทเยอะขนาดนี้เหลือ2 คนเหรอ
เยอะมากพี่
เดี๋ยวพาเดนิเอลไปเอา airdrop ก่อน มันบังเนินไว้ มันเอารถออก
ขับรถออกแล้ว
รับแล้ว
เพื่อนอยู่นั่นอยู่นั่นผมมัก
เอารถหายอ๋อเดนิเอลย้ายที่
โอ้มันมีคน
มันน่าจะรวมตัวกันแล้วแหละ
มีเพื่อนมันช่วยยิงด้วย โน่นจอดอยู่โน่นจอดอยู่บ้านโน้น รถจอดอยู่บ้านโน้นเพื่อนมันอยู่ด้วย
ยิงยางทิ้งให้หมด
บังแล้วอยู่ระเบียงข้างในอยู่ระเบียง
ไม่เห็นมัน
อันนี้แหละ
โอ้มันยิงกลับคืนมา
แดเนียลแดเนียล scope 6แดเนียล แดเนียล scope 6
ฮะ
ใครวะ
ไหน
พี่แดงเหรออ๋อเห็นชุดสีชมพู
เอามา พี่ไม่มี scope พอดี
เห็นชุดสีชมพูคิดว่าแดเนียลผมก็เรียกทำไมไม่หันวะเนาะเดี๋ยว
พี่ไม่มี scope พอดี พี่ไม่มี scope พอดีใช้คูณ3ยิงมันอยู่
ผมก็เห็นพี่เอาไม่ได้ใช้ scope ผมก็หันมาอ๋อเออพกมาพอดีเลยเรียกตั้งนาน
ยังอยู่นะ
<laughs> เรียกผิดคน
ในบ้าน อยู่ในบ้าน อยู่ตรงประตู หลังบ้านตัวนึง
เราต้องออกวงจะมาละ
ไอ้รถชมพูอ่ะ
มันมาแล้วมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา มันขึ้นมา
คนละตัวคนละตัวขึ้นมา
เอา C4 มาหรือเปล่า
คุณตี้เออระวัง C4 พี่
มันขึ้นเขาไปเลย
คุณตี้คุณตี้ สองตัว โอ้บอทยิงกู ชุดชมพู ตายหมดแล้ว
กลับเข้าวงแล้ว
มันตกกับบักกี้
ตายมาแล้ว
ตายหมด
เย่ได้ยาแล้วโอ้ได้ที่ชุบชีวิตด้วย มันมีของดีด้วยอ่ะ
มาแล้ววงมาแล้ว
ไป
บอทข้างหน้า รถสปอร์ต เฮ้ยวิ่งออกนอกวง
มีเพื่อนมันอะอ๋อไม่ใช่ตัดต้นไม้
มันเลาะมันเลาะ
อ้าวไปไหนอะ
เลาะเลาะ
มันไม่รอดหรอกมันมาเอาบอท สองตัวสองตัว
เลยเลย
เอารถสปอร์ต เอารถสปอร์ตเอารถสปอร์ต
ยางแตกแล้วยางแตกแล้วเชิญเชิญเชิญเลย
ไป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 
มีคนขับรถมาอีกนะมีคนขับรถมาอีกนะ
มาแล้วเร็วเร็วขึ้นรถ มา
ขึ้นรถขึ้นรถ เก็บจิ๊บยักเก็บจิ๊บยัก
ทำไมแมตช์นี้คนขับรถกันเยอะจังเลย
มันจะไฟมันจะสู้มันจะสู้มันจะสู้
เดินหน้าแล้ว
ตาย
ร่วง ตายเลย
หมดแล้วไม่มีใครขับรถแล้วใช่ไหม <laughs> แมตช์นี้คนขับรถกันเยอะมากเลย
นี่แล้ว นู่นน่ะวิ่งข้างหน้า วิ่งงง
หัวกระเด็นเลย
ไม่มีกองฟางให้ชนแล้วนั่นน่ะ
ไป นอกวง
งูแน่เลยตายวงอ๋อ
โอ้ตาย โดนตายวงหนึ่ง
ไปบอกแล้ว
บอ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ทหน้ามืดแล้วตัวหนึ่งบอทนั่นแหละ
บอทเหมือนกันเพราะมันน็อกเนาะ
บอทหน้ามืด บอทอยู่นอกวง
ตายทั้งคู่เลย
นั่นไง
บ้าเอ้ย บ้านหลังใหญ่ๆอาจจะมีปืน
ไม่เห็นมีใครมาเอาลมตะกิน
โอ้มีร่มสกรีนด้วย
โน่นตรงตะเกีย
ตัวหนึ่งละ
ตีหนึ่งอ่ะ
น่ะ
สี่ตัว
ปีนึงอ่ะ
ใช่ตีหนึ่ง
เฮ้ยลงโกดังบนลงโกดังบนมาลงโกดังบนด้วย
สี่ตัว
ดับหน้าเลย
สองตัว
เอ๊ะ
ลงโกดังบนสองลงล่างสอง ลงอยู่กับก้อไม่ใช่เหรอ เออค่าซ้ำก็
อันนี้บอทพี่
บอททุกคน
บอท ผมขอเคลียร์ของผมก่อนนะมันมีคนอยู่ข้างผม
เดี๋ยวพี่จัด อย่าเพิ่งขึ้น
บอทนี่หว่า
บอดวิ่งลงน้ำ
ล่มสกรีนหนึ่งอัน ไม่รู้ว่ามัน
ลมสกินตัวเดียวน่าจะตัวนั้นแหละที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ใช่ <coughs> แล้วก็มันมีล่มหมุนอีก3อันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวไหน โอ้ยยิงเล็งหัวไม่โดนหัวได้ไงวะ
มันหนีไปแล้วล่ะตอนนั้น
บอกได้พอเพื่อนมัน
โอ้โห
โอ้โหเสียงรองเท้าเหรอน่ะ
ไปเอา airdrop
เสียงรองเท้าพี่ดังเหมือนคนเคาะประตูเลยตึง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 
ไปเอา airdrop ก่อน ใส่รองเท้าคู่ใหญ่ไปหน่อย ข้างหน้าเรานะ น่าจะมีตัวมาเอา หรือก็ยัง
ยัง ลง ว่างเปล่า มันเอาแล้วไปเข้าวงแล้ว
ยังเอาเร็วเลยเลย
เฮ้ยมาเขา
เออ
ขึ้นเนินขึ้นเนินโอ้โหบอก
เดี๋ยวผมก็มาเหลือตัวนี้ตัวเดียวหน้าผมอะเหลือตัวหน้าผม
โอ้ยโดนระเบิด โอ้ยระเบิดมาจากไหนวะ
สองตัวสองตัวสองตัวขึ้นเลยขึ้นเลยหลังเนินเนี่ย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหลัง
สองตัว
ผมมองไม่เห็นเลย โดนระเบิดเฉยเลย
เหลือสองตัว
ตายบัดตี้เลย